สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมก็มีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับขยะวิเศษมาฝากทุกๆคนเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะขยะแต่ละประเภทนะคะ ขยะเปียกค่ะ ขยะเปียกคืออะไร เปลือกกล้วยใช่ไหมคะ ขนมปัง อะไรทุกๆอย่างที่เราทานไม่หมดแล้วเอาไปทิ้งลงในถังขยะใช่ไหม และขยะอันต่อไปก็คือขยะรีไซเคิล อ่า จะมีอะไรอีกคะ ขยะอันตรายใช่ไหมคะ ขยะอันตรายมีอะไรบ้างเอ่ย ในรูปของครูอ้อมก็จะมีพวกโทรศัพท์มือถือนะ คอมพิวเตอร์นะคะ ทีวี หรือว่าเป็นแบตเตอรี่นะคะ ที่เราเอาไปทิ้งลงในขยะ อันนั้นก็คือขยะอันตรายใช่ไหมคะ แล้วขยะทั่วไปก็คือทั่วๆไปเลยที่เรานำไปทิ้งถังขยะคือถุงพลาสติกแก้วน้ำ อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เศษอาหารเนาะ อ่าและก็ถังขยะแต่ละประเภทใช่ไหมคะ ถังขะ อ่ะ เรามาทำความ ทำความรู้จักถังขยะกันเลยค่ะ ถังขยะสีเหลืองคือขยะที่นำสามารถนะคะนำมารีไซเคิลหรือขายได้ เช่นนะคะ ขวดพลาสติก ขวดแก้วนั่นเองเนาะอ่าถังขยะสีเขียวคือถังขยะเปียกที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะคะ เช่น ผลไม้ ผัก หรือว่าเศษอาหารนิยมนำมาทำปุ๋ยหมักได้นะคะค่ะ ต่อไปถังขยะสีแดงคือถังขยะที่มีอันตรายต่อชีวิตนะคะ และสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดไฟ ทีวี ยาฆ่าแมลง เป็นต้นนะคะอ่าถังขยะสีน้ำเงิน คือถังขยะทั่วไปที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ ตามธรรมชาตินะคะ เช่นถุงพลาสติกโฟม ช้อนพลาสติก เป็นต้นนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัติตนจะที่จะปฏิบัติตนนะคะ เมื่อจะทิ้งขยะนะคะ เด็กๆจะทิ้งขยะ ลงในถังเท่านั้นนะคะ เพื่อให้ไม่ให้เกิดความสกปรก และควรแยกขยะทุกครั้งก่อนทิ้งนะคะ วิธีที่ถูกต้องก็คือทิ้งขยะลง ในถังขยะใช่ไหมคะ ไม่ทิ้งลงในพื้นนะคะเด็กๆ ครูอ้อมวันนี้ครูอ้อมก็มีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆดื่มน้ำในขวดจนหมดแล้วนะคะ เด็กๆต้องทิ้งขวดน้ำที่ถังขยะสีอะไรคะลูก สีไหนคะ มาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยเด็กๆคิดว่าสีไหนคะ อ่าเดี๋ยวครูอ้อมจะเฉลยให้นะคะ เฉลยค่ะ สีไหนคะ สีเหลืองนั่นเองกอไก่ใช่ไหมคะอ่าคนที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ พอพอเรารู้ว่าขยะสีไหนเป็นขยะประเภทไหนที่เราจะทิ้ง เราก็นำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จะเป็นการลดภาวะโลกร้อนทำให้ทิ้งขยะเป็นที่ขึ้นเนาะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูอ้อมก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูอ้อมเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ